ด้านกันนะคะ นี่จ้า มันจะเริ่มเหลืองประมาณนี้อาจารย์ เรียบร้อย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่อง Mister Missus Moo Style นะคะมื้อนี้ออมสินมาให้หยังมันเป็นช่วงเข้าครัวค่ะท่านผู้ชม มันเป็นเมนูที่สินบ่ฮู้จะกินอิหยังจริงๆสินก็เลยเฮ็ดข้าวกี่ตามสไตล์สินนะคะมาเบิ่งค่ะว่าเฮาอยู่เมืองนอกนะคะเฮาเฮ็ดข้าวกี่แบบใดไปดูกันเลย จะเฮ็ดข้าวกี่แบบเนี้ยค่ะ เลย ลักษณะการปั้นก็ตามความหิวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่บ่เน้นความสวยงามค่ะสำหรับสินแล้วเนาะค่ะเนาะตามสไตล์ Mister Missus Moo ค่ะ ตามสไตล์เจ้าของเลยค่ะ แล้วเราก็โรยเกลือค่ะ อันนี้สินกะสิใส่กระทะนี่เด้อค่ะ ใส่กระทะนี่เลยในการกี่ข้าวกี่ค่ะ แต่สินจะใส่เบอร์อ่อนค่ะนั่นจะเป็นคลิปที่ดูดีและมีสาระมากแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องจริงๆแล้วบ่มีหยังเลยค่ะสินก็แค่อยากจะมาให้ให้เบิ่งค่ะว่าสินเฮ็ดแบบไหนถ้าสินอยากกินข้าวกี่เนาะค่ะเนาะสินก็จะโรยเกลือค่ะโรยเกลือเลยนะคะ ตามปริมาณความเค็มที่เราต้องการจากพ่อแม่พี่น้อง อะไรหล่นมาเค็มไผเค็มมันเนาะค่ะเนาะพอดีไผพอดีมันค่ะ โอเคค่ะ แล้วเอาไปใส่กระทะเลยจ้ะแล้วจ้า เอาใส่ไปเลยจ้า นี่ค่ะ แล้วที่สิงก็จะไปตีไข่ค่ะ จะใส่ไข่สองหน่วยด้วยจ้ะตีไปเลยค่ะนี่เรียบร้อย การเฮ็ดข้าวกี่เราก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องใจเย็นๆค่ะท่านผู้ชมอ่ะพลิกนะคะกับด้านกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบ่เป็นนะคะสินเฮ็ดเป็นทุกคนเฮ็ดเป็นหมดค่ะเอาง่ายๆเนาะสินเป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวเน้นกินแบบบ่เน้นเลิศหรูค่ะ เอาแค่แบบว่าเรากินแล้วเราอยู่ท้องเราก็โอเคแล้วเนาะโบยขนาดขนาดปั้นข้าวยังบ่เท่ากันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เลยจ้าเฮาสิบ่ได้ใส่ไข่ตอนนี้เด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไข่แล้วข้าวเรามันก็สิบ่เหลืองบ่กรอบบ่บ่เหลืองบ่กรอบนะคะ เอาง่ายๆคือว่าเราให้ข้าวมันเหลืองก่อนแล้วเราค่อยจั่งใส่ไข่ลงไปทีหลังเนาะค่ะนี่จ้า มันจะเริ่มเหลืองประมาณนี้แล้วจ้าเนาะ เหลืองออกใหม่จ้า เดี๋ยวอีกจักหน่อยสินจะค่อยใส่ไข่ลงไปจ้ะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ตามปริมาณที่เราต้องการเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ สินก็จะเติมไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ กระทะนี่เฮ็ดให้ไข่บ่ติด อ่า กระทะเด้อค่ะ มันทำให้เราไอ้กี่ข้าวกี่ค่อนข้างง่ายค่ะ นี่ค่ะ สินก็จะเติมไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆเติมไข่ไปเรื่อยๆค่ะ ให้ไข่มันซึมเข้าไปในข้าวเหนียวอะค่ะ ค่ะ ใช้เวลาบ่โดนเด้อค่ะ เราก็ต้องมาพลิกค่ะ กลับด้านค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ใช้เวลาบ่ บ่กี่นาทีเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ ไข่มันก็จะเริ่มเหลืองแล้วก็ออก อ่า ใหม่ๆแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เติมไข่ที่เหลือลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราสิอยากให้ไข่มันค่อยซึมเข้าไปในข้าวเหนียวค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเติมเข้าไปทีละน้อยก็ได้จ้ะ นี่ค่ะ ตามที่สินเห็นเลยค่ะ ตามรูป ตาม อ่า วิดีโอเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สินจะใส่ค่อยๆใส่เข้าไปค่ะ กระทะดี กระทะนี่มันจะดีอย่างหนึ่งค่ะ คือแบบว่าบ่ บ่เฮ็ดให้ไข่มันติดกระทะค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ค่อยๆเติมไข่ลงไปเนาะค่ะเนาะ ใจเย็นๆในการเติมค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆใส่เข้าไปจ้ะ เราใส่ไข่เข้าไปเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะ เราก็ฟ้าวมากลับด้านค่ะ นี่ค่ะ จะใช้เวลาบ่โดนเด้อค่ะในการใส่ไข่แล้วก็กลับด้านค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เราใส่ไข่เสร็จแล้วกลับด้านนะคะ เห็นบ่คะ ไข่จะค่อนข้างจะพอดีค่ะ เราบ่ต้องรอโดนเด้อค่ะ ในการกลับด้านค่ะ ใส่ไข่เสร็จก็กลับด้านได้เลยจ้ะ ค่ะ แล้วก็เติมไข่ลงไปอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าสินใส่สองฟองเนาะ สินก็เลยเติมไปเรื่อยๆได้จ้ะ หากคนใดบ่มักไข่เยอะก็ใส่ไข่แค่หน่วยเดียวก็ได้ค่ะ ตามที่เราต้องการเนาะ แต่สินชอบไข่หลายๆค่ะ สินก็เลยใส่ไข่ค่อนข้างเยอะค่ะ เติมไข่เข้าไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ตามที่เราต้องการเนาะ ให้ไข่ซึมเข้าข้าวเหนียวค่ะ เนี่ยค่ะ นี่จ้า ใส่ไปให้มันชุ่มเลย แล้วเราก็มากลับด้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ไข่กำลังนี่เลย โอ้กำลังไหลกำลังไหล ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นมาพร้อมกันเลยค่ะ นี่ เลย ตัวนี้บ่ขึ้น อ่ะ ไม่เป็นไร ฟังทางนี้ เดี๋ยวสิจะเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้
Um, right, your phone call. Uh, the welfare call, Betsy and Betsy anytime.
อ่า โอเค นี่จ้ะ นี่อ่ะ
Oh yeah, you that time.
อืม ไข่สินไก่หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไข่สิน
Yeah.
ใส่เพิ่มเนาะค่ะเนาะ ใส่มันหมดเลยจ้ะ โอ้ กระทะสินฮ้อนมาก
Well, I put it over the window
โอเคค่ะ มันใกล้หมดแล้วเนาะ สินก็
because
ปิดแก๊สเลยจ้ะ
she
เพราะว่ามันก็มีความร้อนอยู่ในนี้อยู่แล้ว
that she called back her
โอเค นี่ล่ะค่ะข้าวกี่ เฮ็ดข้าวกี่อยู่เมืองดันดี ประเทศสกอตแลนด์ เฮ็ดกินง่ายๆเนาะ ตามบ้านๆเรานี่แหละจ้ะ เดี๋ยวซิมเท่านี้ก่อน โอ้ย ลาดยาวเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันจะกลับด้าน นี่ นี่ค่ะกำลังไหลมา โอ้โห
Yeah. Just get the welfare call that that Sean came in and
นี่ ค่ะ นี่ค่ะไข่
No, come up. I, I, I
รอจากนิดนึงค่ะ ให้ไข่มันอันนี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ข้าวกี่
I couldn't set.
จ้า
But I'm no, I'll just do it.
เรียบร้อย นี่จ้ะ
Okay, yeah. Cool.
เลิศค่ะ
Right, right.
แตนแตนสิงก็ได้ข้าวกี่ใส่ไข่มาเรียบร้อยด้วยจ้ะ เดี๋ยวสิงจะมาชิม บีกิน อือหือ อร่อย ความอร่อย มันขึ้นอยู่กับการใส่เกลือลงไปค่ะ อร่อยมาก มากินน้ำข่อย ข้าวกี่ค่ะ อร่อยยิ่งเลย เพื่อนไงกลุ่มบ้านด้วยค่ะ ขนาดใส่เบอร์ออนนะคะเนี่ย อืม รอดตายแล้ว เบิ่งเขา กามค่อยขึ้น ถ้าพ่อแม่พี่น้องสงสัยเนาะค่ะเนาะว่า ออมสินนะคะไปเอาข้าวเหนียวอยู่ไหนมาเนาะค่ะออมสินไปซื้อข้าวเหนียวอยู่ร้านจีนค่ะร้านจีนเขาจะมีอาหารไทยค่อนข้างที่จะเยอะค่ะมาขายเนาะค่ะจะมีข้าวสารข้าวเจ้าข้าวเหนียวเสียค่ะ แล้วก็มีบกฮุงมีทุกเกือบทุกอย่างค่ะที่คนไทยนิยมรับประทานนะคะอย่าว่าแต่คนไทยเด้อคนจีนเขาก็กินข้าวเหนียวเป็นคือกันเด้อ แม่รู้บ่ฮู้ เดี๋ยวสินจะไปกินต่อค่ะสินก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ติดตามคลิปนี้ทุกๆคลิปที่สินได้เห็นนะคะสินขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ยิ่งขึ้นไปโชคดีเข้ามาในทุกๆวันทุกวินาที ขอบคุณค่ะเจอกัน อี พี หน้าจ้ะ บ๊ายบายกามค่อยขึ้น